ทำอะไรกัดฟันสู้มิไปไหน ทางยาวไกลยังเดินต่อเพื่อค้นหา ถึงชีวิตตอนนี้น้อยเงินตรา มีความเพียรนำพาเป็นพลัง สวัสดีครับ พบกับคนเล่าไพรในเรื่องดงสนธยาป่าสามเหลี่ยมลับแลตอนที่แปด เข้าสู่ป่ามรณะแห่งป่าลับแล เมื่อน้อยเลิงพูดจบ แต่ละคนก็ต่างพากันจับปืนกระชับมั่นแล้วมองไปรอบๆเพื่อดูสถานการณ์ ไม่นานกลิ่นก็ได้หายไป น้อยเลิง ตามรอยต่อเถอะครับ และคอยดูพื้นที่ที่นี่ด้วย ตอนนี้ก็สามโมงแล้ว คงต้องเตรียมตัวมองหาที่ตั้งแคมป์ที่ปลอดภัยต่อการป้องกันอันตรายด้วย ถ้าปล่อยให้มืดเราจะทำการลำบากครับ เมื่อน้อยเลิงพูดจบก็ได้เดินตามรอยกันต่อเดินไปได้สักพัก นายเลิศก็พบจุดที่เหมาะสมแก่การตั้งแคมป์ นายเลิศ นั่นตรงนั้นเป็นเหมือนชำน้ำ น้ำไหลออกจากหน้าผา ลงไปยังร่องน้ำด้านล่าง และข้างๆร่องก็เหมือนถ้ำตื้นๆ ปากถ้ำมีก้อนหินใหญ่ขนาบสองข้าง และอีกอย่างเป็นที่ราบด้วย กันจอง ดูแล้วเป็นเพียงชะง่อนหินไม่ใช่ถ้ำครับ แต่ก็ดีอยู่ ถ้ามีอะไรมาเราสามารถป้องกันได้ หรือระดมยิงด้านเดียวว่าแล้วก็พากันวางสัมภาระแล้วจึงไปหาไม้มาทำฟืน กางเต็นท์กางผ้าใบกัน ป่าบริเวณนี้เงียบสงัดไม่เหมือนบริเวณอื่น ซึ่งทำเอาน้อยเลิงแปลกใจเป็นอย่างมาก ในระหว่างที่กำลังตั้งแคมป์กันอยู่ก็เกิดเสียงบางอย่างแว่วมาทางด้านน้ำที่ไหลออกจากหน้าผา นายเลิศกับกันจองจึงย่องเข้าไปดู ปรากฏว่าเจ้าของเสียงนั้นคือเสือดำตัวขนาดใหญ่ซึ่งนายเลิศและกันจองนั้นเกิดมายังไม่เคยพบเจอเสือดำตัวขนาดเท่าเสือโคร่งแปดศอก ทั้งสองจับปืนมั่นและเฝ้าดูกริยาท่าทางของมันว่ามันจะไปไหน เมื่อมันได้ลงกินน้ำเสร็จมันก็ได้เบื้องหน้ากลับหลังเดินไป กันจอง นี่แสดงว่าลมคงยังไม่เปลี่ยนทิศ ถ้าลมเปลี่ยนทิศมันคงไม่เดินไปง่ายๆแบบนี้แน่ ดีที่มันยังไม่ได้กลิ่นพวกเราเมื่อเสือดำตัวเขื่องๆเดินห่างออกไปแล้ว ทั้งสองจึงกลับแคมป์ นายเลิศ คุณวิภพครับ เจ้าของเสียงสวบสาบเมื่อกี้เป็นเสือดำ แต่เป็นเสือดำที่มีขนาดใหญ่เท่าๆกับเสือโคร่งแปดศอกเลย ดีที่ลมไม่ได้เปลี่ยนทิศ มันจึงไม่ได้กลิ่นพวกเราครับ ไม่งั้นป่าแตกแน่ๆ คุณวิภพ สางดำก็ยังจัดการมันไม่ได้ ยังมาเจอเรื่องประหลาดมากมาย นี่ไม่ต่างกับที่ไปหุบผาควายตายเลย นี่พระพรานเทิงกับเจ้าหิงมาด้วยคงมีกำลังมากกว่านี้ จัดเวรยามให้ดีคืนนี้คงหลับๆตื่นๆกันไปก่อน เจ้าแดงเมยเป็นยังไงบ้าง แดงสบายดีครับนายเมยเขาเริ่มคลายความระแวงลงเยอะแล้วครับนาย คุณวิภพได้เดินไปหาเมย คุณวิภพ ไม่ต้องห่วงเรื่องแม่เฒ่าจะมาจับตัวกลับไปหรอกนะ มีพวกเราอยู่ถ้าอยากเป็นศพ ก็ให้เขาเข้ามา เมย ขอบคุณมากๆนะคะท่านวิภพ ข้าไม่รู้จะตอบแทนแบบใดดี ไม่เป็นไร ลงเรือลำเดียวกันแล้วก็ต้องช่วยเหลือกันให้ดีที่สุด วันนี้ทุกคนพักไว จึงมีเวลาหุงหาอาหาร แดง พ่อครัวกลับมาแล้วเดี๋ยวแดงจัดการเมนูเด็ดๆให้ให้พวกนายได้ลองกินกันครับ คุณวิภพ ทำอะไรวะแดงเรามีแต่เนื้อเสือแห้ง แดง นี่แหละนายตัวเด็ดเลยเดี๋ยวแดงจะทำเนื้อเปื่อย ทำเนื้อต้มอ่อม ต้มอ่อมแบบเนื้อแห้งนะนาย ต้มใส่เครื่องเทศแห้งที่พกมาปรุงรสด้วยเกลือชูรสมะขามเปียก พริกแห้งต้มให้เปื่อยเลย แล้วตำน้ำพริกป่าเผ็ดๆราดลงไปบนเนื้อแห้งที่เปื่อยยุ่ยซดน้ำซุปตามลงไป บอกเลยครับนายถ้ามีแสงโสมหมดกลมแน่เลยนาย นายเลิศ รีบทำเถอะเจ้าแดง ตอนนี้ยังไม่มืดค่ำเดี๋ยวมืดค่ำแล้วจะทำลำบาก เมย เดี๋ยวข้าช่วยทำด้วยนะแดง ได้สิครับคุณเมย มาเรามาจัดการอาหารเด็ดๆกันครับ ครูวิภากับน้อยเลิงนั่งพักผ่อนอยู่ก็ได้มองเจ้าแดงกับเมย และพูดคุยกันตามประสาสามีภรรยา ครูวิภา ดูสิพี่เลิง แดงกับเมยเหมือนจะสนิทสนมกันมากขึ้นทุกวัน น้อยเลิง เดี๋ยวไม่นานผมว่า ก็คงมีใจให้กัน เหมือนผมกับวิภาตอนอยู่ปางมะขามเฒ่า ครูวิภาได้ยินน้อยเลิงพูดแบบนั้นก็เกิดอาการเงียบหน้าแดงเขินสามีตัวเอง เจ้าแดงได้สะพายห้านัดวินเชสเตอร์และเข็มขัดกระสุน พร้อมกระสอบพาเมยเดินหาเก็บผักป่า และหาตัดไม้ไผ่มาทำหม้อต้ม เพราะไม้ไผ่จะทำความร้อนได้ดีกว่าหม้อทหารและอีกอย่างเวลาต้มน้ำไม้ไผ่โดนความร้อนจะคายน้ำออกมา จะทำให้น้ำซุปหอมกลิ่นไม้ไผ่ละมุนมาก แดงไม่ได้ไปไกลมากแค่ไปบริเวณรอบๆแคมป์เพียงเท่านั้น เดินวนหาผักดูสักพักก็พบกับกล้วยหก มีปีกล้วยอยู่หลายหัว แดงจึงจัดการตัดลงมาเป็นเครื่องเคียง เมื่อเดินไปอีกสักพักก็พบเม่าป่าแดงจึงเก็บใบอ่อน มีรสชาติอมเปรี้ยวมากินกับน้ำพริก เมื่อได้ผักป่าแล้วจึงตัดไม้ไผ่ซางมาเล่มหนึ่งเพื่อมาทำหม้อต้มเนื้อแห้งให้เปื่อย เมื่อแดงกับเมยได้ของที่ต้องการแล้วก็พากันกลับยังแคมป์ แล้วแดงก็เริ่มลงมือทำกับข้าวเย็น โดยมีเมยเป็นลูกมือ แดงเอาน้ำใส่กระบอกไม้ไผ่ที่ถูกเหลาเป็นลักษณะคล้ายกาน้ำร้อนแล้วจึงไปตั้งไว้ในกองไฟ รอจนน้ำเดือดเจ้าแดงก็ใส่พวกเครื่องเทศแห้งลงไป ทั้งตะไคร้ใบมะกรูดเม็ดผักชี ข่ามะแขวน ของแห้งเครื่องเทศแห้งลงไป เพราะเข้าป่าเป็นเวลานานจึงไม่สามารถนำเครื่องเทศสดมาใช้ได้ จึงมีแต่เครื่องเทศแห้ง เมื่อเครื่องเทศส่งกลิ่นหอมบวกกับน้ำกำลังเดือดแดงจึงเอาเนื้อแห้งใส่ลงไปเคี่ยว ปรุงเครื่องด้วยเกลือชูรสมะขามเปียกในระหว่างที่รอเนื้อเปื่อยแดงก็เอาพริกกระเทียมหอมแดงมาจี่ไฟแล้วจึงโขลกกับครกไม้ไผ่ ใส่น้ำมะขามเปียกซึ่งได้มาจากมะขามเปียกที่พกมาด้วยลงไป และเกลือชูรสน้ำตาลกลายเป็นน้ำพริกน้ำจิ้มเผ็ดซาบซ่านเปรี้ยวอมหวาน ที่เหลือ ก็รอเพียงเนื้อแห้งเปื่อยนุ่มก็เท่านั้น ใช้เวลาไปค่อนข้างนานแดงจึงลองตัดกิ่งไม้ไผ่มาจิ้มลงไปดูปรากฏว่าเนื้อได้เปื่อยดีแล้ว จึงทำการยกหม้อไม้ไผ่ออกจากกองไฟแล้วจึงตักใส่ถ้วยที่ทำจากไม้ไผ่ไปให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา แล้วจึงตักแยกเนื้อกับน้ำ แบ่งไปให้พวกแบกเสบียงและส่วนที่เหลือ คุณวิภพคุณวิภาน้อยเลิงกันจองนายเลิศเจ้าแดงและเมยก็ได้นั่งกินด้วยกัน แจ้รู้ดีว่ามีของอร่อยแบบนี้พวกเจ้านายคงเปรี้ยวปาก จึงเอาเหล้าต้มที่เหลือ มาให้คุณวิภพ แจ้นายครับนี่ครับเอาไว้แก้เอวกัน คุณวิภพขอบใจมากแจ้ นายเลิศได้ฉีกเนื้อเปื่อยจิ้มลงไปในน้ำพริกแล้วมาห่อใบเม่ายัดเข้าปากไป นายเลิศได้กล่าวขึ้น สุดเลยไหวแดงแกนี่คิดเมนูได้ตลอดเลยเนื้อเปื่อยละลายในปากบวกกับน้ำจิ้มอย่างนี้ต้องขอสักแก้วแล้ว แก้เมื่อย ว่าแล้วนายเลิศ ก็เปิดฝากระติกน้ำข้างเอวออกมา รินเหล้าต้มใส่กระดกลงคอลงไปทันที นายเลิศ เอาไหมน้อยเลิง ครูวิภา อย่าถามคนนี้เลยค่ะคุณเลิศตั้งแต่จีบกันจนเป็นสามีภรรยากัน เข้าป่าครั้งไหนก็กระดกตลอด คุณวิภพ ว่าเลิงเขาก็ไม่ได้ลูกขนาดพ่อยังเปรี้ยวปากเลย เหล่าคณะตามล่านั่งกินข้าวเย็นและยกเหล้าต้มแก้เมื่อยจนอิ่ม ก็เก็บอาหารที่เหลือห่อใส่ถุงยางที่ติดกระเป๋ามาด้วย แล้วจึงหามุมย่อยอาหารที่ใครที่มัน ด้วยกินแต่เนื้อแห้งไม่ทำกับข้าวมาหลายวันพอเจอเมนูเด็ดๆจึงพากันสวาปามเข้าไปกันเต็มที่ ช่วงเวลาผ่อนคลายได้ผ่านไป ในระหว่างที่ทุกคนรออาหารย่อยนั้นก็เกิดเสียงคำรามของเสือดังกังวานขึ้น จนเหล่ามือฉมังลุกขึ้นมาจับปืนเตรียมพร้อมกัน คุณวิภพ เสียงเสือนี่น่าจะอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ น้อยเลิง เราลองแอบไปสังเกตการดูหากมีอะไรเราจะได้วางแผนถูก คุณวิภพ ได้ได้ คุณวิภพน้อยเลิงกันจองนายเลิศ จึงย่องออกไปหลบหลังก้อนหินใหญ่รอดูสถานการณ์ต่อไป เฝ้าดูอยู่สักระยะก็มีเสียงบางอย่างดังตุ๊บ อยู่เบื้องหน้า สิ่งที่ทั้งสี่เห็นคือเสือโคร่งยาวประมาณแปดศอกลากร่างไร้วิญญาณซึ่งดูจากลักษณะแล้วเพิ่งฆ่ามาสดๆร้อนๆ ทั้งสี่มองไปก็รู้ได้ทันทีว่าศพนี้เป็นผู้หญิงและรู้ได้ทันทีว่าเป็นคนชนเผ่าเดียวกับเมย เพราะจำชุดที่ใส่ของคนชนเผ่านั้นได้ น้อยเลิงพูดเบาๆกลับแคมป์ก่อนนะครับตอนนี้มันมีอาหารแล้วมันคงจะไม่สนใจเราครับ กลับก่อน กลับไปวางแผนป้องกันกันก่อนครับ พอทั้งสี่ย่องกลับมาถึงแคมป์ ก็ได้ปรึกษาหารือกัน นายเลิศนั่นคงจะเป็นหญิงในเผ่าของเมยแสดงว่าเขาเจอร่องรอยเราแล้ว แต่ก็ต้องโชคร้ายมาเจอไอ้ลายนั้นเล่นงาน นี่คงจะเป็นถิ่นสัตว์ร้าย คืนนี้ก่อกองไฟให้ลุกโชนตลอดแสงของกองไฟจะช่วยให้เราเห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นได้ น้อยเหลิง ผมเห็นด้วยครับไม่แน่ครับ ที่นี่อาจเป็นรังของไอ้สางดำด้วย คุณพิภพ พยายามอย่าให้คนแบกเสบียงออกจากแคมป์ถ้าจะไปทำธุระส่วนตัว ก็ให้คนของเราไปส่ง เมื่อหารือเรื่องการป้องกันภัยเสร็จ เหล่ามือฉมังก็อยู่ในอาการเตรียมพร้อมตลอดเวลาไม่เว้นแม้แต่ครูวิภาที่ไม่วางจุดสามห้าเจ็ดคานเหวี่ยงเลย เวลาเริ่มหมดแสงอาทิตย์ลงไป ความมืดก็ได้เข้ามาเยือนกลายเป็นเวลาแห่งความอันตราย พอความมืดมาถึงจากตอนกลางวันป่าเงียบสงัดแต่ตอนนี้มีเสียงมากมายดังอยู่ทั่วไป เขียนได้นั่งอยู่ข้างกองไฟเพราะคิดว่าข้างกองไฟปลอดภัยที่สุดแต่แล้วก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น มีเสือดำตัวหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นตัวเดียวกันกับที่นายเลิศกับกันจองได้เห็น ได้ไต่ผาด้านบนลงมา อยู่บนชะง่อนหินบนหัวของเกียน และกำลังหมอบตาปักมาทางเกียน และในจังหวะนั้นนั่นเอง เสียงแผดสนั่นของคานเหวี่ยงจุดสามห้าเจ็ดแมกนัมก็ได้ระเบิดขึ้น ร่างดำทะมึนตัวเคียงเคียงก็พลิกตกลงมาดินดิ้นพลาด ตกลงมาข้างหลังเกียนทำเอาเกียนตกใจกระโดดมาหาคุณวิภพ น้อยเลิงไม่รอช้าที่จะซ้ำระเบิดลูกซองแฝดในมือเข้าใส่แบบจ่อๆจนสุดท้ายมันแน่นิ่งไปทันที น้อยเลิงกล่าวขึ้น เกือบไปแล้ว มันมาตอนไหนขนาดเราระวังตลอดเวลา ดีนะที่วิภาเห็นแล้วสอยมันลงมา แม่นมากครับวิภา ไม่เสียแรงที่ไปซ้อมยิงปืนในไร่ตลอดหลังแต่งงานกัน กันจองเสือดำมาขึ้นชื่อเรื่องการปีนป่ายพวกเราลืมนึกคิดถึงจุดนี้ไปเลย นี่คงจะเป็นตัวเดียวกับที่เจอเมื่อตอนบ่ายตัวประมาณนี้เลยครับ คุณวิภพ ลากร่างของมันออกไป ออกไปไว้ห่างๆก่อน นี่เพิ่งหัวค่ำเองก็เจอตอเข้าแล้ว ดีที่มันเป็นสัตว์ธรรมดาถ้าเป็นสัตว์อาถรรพ์เราคงต้องเหนื่อยกันอีก คงไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้วล่ะวันนี้ เจ้าแดงดูแลมือดีๆล่ะ เสียงปืนดังสนั่นสองนัดทำให้ผู้หญิงลับแลพวกนั้นได้ยิน เพราะตอนนี้พวกมันได้ตามมาเจอร่องรอยเหล่าคณะแล้ว และได้เดินขึ้นมาตามทางเลียบผาจนมาถึงสันแต่ดันโดนไอ้ลายเข้าจู่โจมลากไปกินก่อน จึงทำให้พวกมันหยุดตามรอยเหล่าคณะ แต่ตอนนี้เสียงปืนที่ยิงเสือดำดังสนั่น ทำเอาพวกมันรู้จุดของเหล่าคณะตามล่าสางดำแล้ว ถัดมาทางฝั่งของคุณวิภพยังคงคอยระวังภัยกันเข้มงวด เวลาเริ่มดึกลงจู่ๆก็เกิดลมแรงฟ้าร้อง และอยู่ๆก็มีกิ่งไม้หล่นลงมาข้างแคมป์ และมีอะไรบางอย่างเขย่ากิ่งต้นยาง กันจองจึงเปิดไฟฉายส่องดู ปรากฏว่ามีตาคู่หนึ่งตอบไฟฉายลงมาแดงก่ำจ้องมองลงมาดูกลุ่มคณะตามล่า กันจองรู้ได้ทันทีว่านี่คงจะเป็นโป่งข้าง จึงบอกแก่คุณวิภพไป โป่งข้างนะครับ มันคงจะแปลกใจจากเสียงปืนเมื่อกี้เลยเข้ามาดู แต่ดูจากกิริยาท่าทางแล้ว มันเหมือนไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามาเล่นงานเราเลยผมว่ามันคงจะสัมผัสได้ถึงเหล็กไหลในตัวเจ้าเลิงแน่ คุณวิภพ แต่ยังไงก็ต้องระวังระวังไว้ รอดูสักพัก ค่อยส่องขึ้นไปดูใหม่ ดูว่ามัน ยังอยู่หรือไปหรือยัง กันจอง ได้ครับนาย กันจองได้กลับมานั่งอยู่สักระยะก็ได้กลับไปส่องดูปรากฏว่าโป่งข้างตัวนั้นได้หายไปแล้ว กันจองจึงกลับมานั่งที่เดิม แต่แล้วก็เกิดเสียงเสือกัดกันเสียงดังอยู่ไม่ห่างซึ่งเป็นจุดเดียวกับที่เสือคาบร่างหญิงมากินเมื่อตอนเย็น เสียงของเสือสองตัวกัดกันเสียงดังมาก จนทีมตามล่าเกิดความวิตกกังวลว่ามันจะหันมาเล่นงานพวกตนแทนหรือเปล่า น้อยเลิง คงจะแย่งเหยื่อกันแปลกมากปกติเสือจะไม่แย่งเหยื่อกัน เพราะมันมักมีนิสัยหยิ่งในศักดิ์ศรีแต่นี่กลับแย่งเหยื่อกัน ต้องระวังไว้ครับเพราะเสือกินคนแบบนี้อาจจะเป็นสมิงได้เพราะวิญญาณคนตายอาจเข้าไปสิงสู่ ทำให้มันกลายร่างและคงกระพัน แบบที่เราได้เจอในหุบผาควายตายครั้งนั้น ผมเหลือกระสุนปลุกเสกแค่สามลูก ลูกแรกยิงสางดำไปแล้วแต่ดันไม่โดนจุดสำคัญ ตอนนี้เหลือสองลูกถ้าเกิดมันเข้ามาเล่นงานเรา เพราะเราอยู่ใกล้จุดกินเหยื่อของมัน พวกเราเหนื่อยแน่ ไม่นานเสียงคำรามก็ดังขึ้นซึ่งเห็นได้ชัดว่าตัวที่ล่ามานั้นอาจแพ้ตัวที่เข้ามาแย่งเหยื่อไปแล้ว เมื่อเสียงเงียบไป และด้วยความดึกแต่ละคนก็ทนฤทธิ์ความเหนื่อยล้าไม่ไหวจึงทยอยเข้านอนกันไป ยังเหลือน้อยเลิงกันจองนายเลิศ และเจ้าแดงที่นั่งอยู่ข้างเมย ที่นอนอยู่ข้างกองไฟส่วนคนอื่นหลับหมดแล้วทุกคนเริ่มมีอาการสลึมสลือเพราะเหนื่อยมามาก บวกกับอีกทั้งยังไม่ได้นอนจูๆก็เกิดเสียงหนูป่าวิ่งหนี ตกใจอะไรสักอย่างผ่านหน้าแคมป์ไป และเกิดเสียงวิ่งพุ่งมา กันจองน้อยเลิงนายเลิศจึงสะดุ้งขึ้น พยายามมองหาเจ้าของเสียง แต่แล้วเสียงปืนในมือเจ้าแดงก็ได้ระเบิดขึ้นสองนัด เงานั้นได้ผงะออกไปและมีเสียงกระโดดหายไป แดง มันมาเร็วมากมันมาทางด้านขวาทั้งๆที่เสียงมาด้านหน้า ดีนะที่เหลือบไปเห็นเงาพอดีไม่รู้ว่าโดนไหมไม่ได้ส่องไฟด้วย นายเลิศ อย่างน้อยก็ทำให้มันถอยออกไป นี่มันดงสัตว์ร้ายชัดๆด้วยความที่เสียงปืนดังขึ้นจึงทำให้คนที่นอนอยู่ได้ลุกขึ้นมารวมตัวกัน ต้องขอจบตอนที่แปดก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนที่เก้า ปะทะไอลายสิบสองศอกสวัสดีครับ